โอเคก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกทุกท่านอีกครั้งนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง pojjaman Channel และอยู่กับผมอีกเช่นเคยกับผมพจน์นะครับจากคลิปที่แล้วเนี่ยผมได้เล่นบูลลี่ฆาตกรไปแล้วแบบสายบูลลี่ไปแล้วนี่วันนี้ผมกะว่าจะมาเล่นแบบสาย objective บ้างนะเดี๋ยวคนจะหาว่าเราเล่นแบบ objective ไม่เป็นแต่ก่อนจะไปดูบิวกดไลค์ก่อนกดไลค์ยังกดไลค์เลยให้อัลกอริทึม YouTube มันเห็นบ้างถ้าพูดถึงการเล่น Objective เนี่ยจะเป็นตัวไหนไปไม่ได้นอกจากนี่เลยน้อง Connie ตัวสุดเจ๋งตัวสุดฮิตประจำเกมเดี๋ยวเปลี่ยน skin ก่อนนี่สีแดงไปเลยสีแดงแรงสามเท่าสรุปกูตายแม่งเด่นเกินโอเคนะมาดูบิวกันบ้างโดย perk แรกที่ผมจะเอาไปเนี่ยคือ Shoot Fight หรือที่คนอื่นเรียกกันว่า perk หัวใจนั่นเองหน้าที่ของ perk perk นี้เนี่ยจะทำงานตอนที่เราวิ่งจน stamina หมดหลอด perk นี้มันจะรี stamina กลับมาเต็มหลอดอีกครั้งโดยมีชาร์จทั้งหมดสามชาร์จด้วยกันคือแต่ตอนนี้ผมเลเวลหนึ่งอยู่เลยยังค่อนข้างกระจอกอยู่นะแต่มันไม่เอาไปก็ไม่ได้อะเดี๋ยวแตกเพราะว่าเรานอกจาก perk นี้ก็ไม่มีอะไรดูแลตัวเองอีกแล้วส่วน perk ที่สองนี่มีชื่อว่า Lucky Lockpick หน้าที่ของเขาเนี่ยคือเวลาเราเปิดประตูโดยใช้ Lockpick อันแรกเนี่ยจะมีโอกาสที่เราเปิดประตูแล้วจะไม่เสียของไปเอาไว้แบบเปิดประตูแรกแล้ววิ่งไปเปิดประตูที่สองอย่างรวดเร็วถ้าดวงดีอะนะส่วน perk สุดท้ายมีชื่อว่า ชื่อยาวจังอะ Efficient Locksmith อ่านถูกปะวะเดี๋ยวมีคนมาแซวในคอมเมนต์อีกว่าอ่านผิดหน้าที่ของ perk perk นี้เนี่ยจะคล้ายๆกับ perk ที่สองคือมีโอกาสที่เราจะเปิดประตูแล้วจะไม่เสีย lockpick ไปก็เป็นสายทำ objective เปิดประตูอย่างแท้จริงนะสายนี้แต่ถ้าเจอฆาตกรเมื่อไหร่เนี่ยมีโอกาสตายสูงมากก็ต้องไปลุ้นกันอีกทีว่าจะรอดไหมมาดูทางฝั่งของการอัพ skill กันบ้างอันแรกผมจะเอามาเป็นการลด cooldown ของ skill เราอาจจะใช้ skill ได้บ่อยขึ้นส่วนอันที่สองนี่ผมเอามาเป็นทำให้การใช้ stamina ในการใช้ skill มันลดน้อยลงคือปกติแล้วเวลาใช้ skill เนี่ยไอ Connie มันจะแบบกั้นหายใจไงแบบฮึบตั้งใจไขอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเสีย stamina ไปค่อนข้างเยอะถ้าเราอัพอันนี้มาเนี่ยมันจะลดในส่วนนั้นลงไปเราก็อาจจะใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นมาดูทางฝั่งของ stat กันบ้าง stat นี้ผมอัพมาเป็นสีม่วงตันเลยเพราะเราจะทำ objective ไขประตูเร็วดั่งสายฟ้าแล้ว stat ที่เหลือจะเอาไปลงกับ Endurance กับ Toughness นะเผื่อเอาไว้ป้องกันตัวบ้างโอเคสำหรับวันนี้จะเป็นยังไงผมจะสามารถไขประตูได้กี่บานก็เดี๋ยวมารอรับชมรับฟังกันได้เลยครับ Let's get it on อื้อหือ เพิ่งเห็นว่าชุดมันแดงขนาดนี้ โอ้ผมซวยละ โคตรจะเด่น ดินมาก่อนตานี้ได้เล่น Connie แบบที่มันควรจะเป็นสักทีนะก่อนหน้านี้ไปเล่นอะไรก็ไม่รู้ สเต็นเยอะนู่นนี่เอาหยิบผิดเลย sorry ครับ หยิบผิด เราเป็นสายเปิดประตูนะเดี๋ยวรีบเปิดประตูให้เพื่อนดีกว่า ผมจะเปิดประตูข้างล่างให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้เลย แล้วปู่ตื่นไวมาก โอเคเพื่อนล่ออยู่
Just keep moving, Connie.
มันน่าจะไปหาเพื่อนนะเขาน่าจะไปหาเพื่อน เดี๋ยวผมวิ่งเปิดประตูเลยแล้วกัน ตรงนี้ประตูเรียงกันสี่ประตูเลยครับ เอาประตูนี้ก่อนเลย อันแรก โอ้โหปลดอย่างไว รู้สึกดีจัด เล่น Leland คลิปที่แล้วนี่โอ้โหกว่าจะปลดได้
Got it.
จัดไปหนึ่งประตูครับ
Hey, Connie!
lockpick เราไม่หาย ด้วย
Over here!
perk เรามันเทพเกิน อันที่สอง เรื่อยๆ ชิวๆ ประตูที่สองเสร็จแล้ว โอ้เปิดไวจัด ไอ้ stat สีม่วงตันนะ ประตูที่สามโอ้เปิดโคตรไวเลย นี่เราเปิดคนเดียวจะ
Okay.
หมด basement แล้วนะ
Stay quiet.
เออเออเออ Leatherface มาวะเดี๋ยว stealth แป๊บหนึ่ง เราโดน Leatherface ทีเดียวนี่เหี่ยวแบบเหี่ยวแป้เลยนะ ลงไปคุยกับรากมะม่วงอะผมบอกเลย เลือดแค่นี้โดน Leatherface ชาร์จมาแล้วก็แบบแซมไม่รอดบอกเลย ประตูที่สี่เดี๋ยวใช้ skill เลยก็ได้ครับ มาไหมเนี่ย โอเคใช้ skill ไป
Got this.
เรียบร้อยสี่ประตูเหลือบานเดียวที่เรายังไม่ได้เปิด ประตูใต้ดินน่าจะมีห้าบานนะ ผมเปิดไปสี่บานละไงโคตรจะทำหน้าที่ เปิดสี่บานใช้ไปแค่ lockpick เดียว เอาเพิ่มก่อนครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปเปิดประตูด้านบนต่อนะ ตานี้มันมีกุ๊กด้วยอ่ะ อาจจะได้เปิดสนุกสนุกหน่อย หรือไม่ก็ เปิดไม่เสร็จเขามาฟาดตายก่อนนะ ไปดูประตูหลังก่อน ประตูสุดท้าย ไม่รู้เพื่อนเปิดหรือยัง โหชุดมันแดงได้ใจจริงๆ อ่า ตรงนู้น อ๋อ เพื่อนเปิดแล้ว
Oh, thank God.
แล้วเพื่อนมารอออกตรงนี้สองคน เราเปิดให้ตั้งหลายประตูปะทู
Anywhere.
ผมไปขึ้นทางห้องเด่นดีกว่า น่าจะโอเคกว่าครับ ไปกับเพื่อนหลายๆคนนี่เดี๋ยวซวย วงแตกอะเวลาเขามาทีนึง กุ๊กน่าจะล็อกประตูหน้าบ้านไว้ เดี๋ยวไปดูก่อน แป๊บนี่ไงจริงด้วย
Lead to the others.
ปลดไปเลย มีสองอันพอดี ถ้าดวงดีเราก็จะใช้แค่อันเดียวหรือไม่ก็ไม่ใช้เลยนะโหปลดไวจัด อีกอันหนึ่งโอ้ย perk ไม่ทำงาน ดวงไม่มี ดวงใช้กับข้างล่างไปหมดแล้ว เออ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 เห็นไหมเนี่ย เราเปิดเนียนจะตาย ชุดแดงขนาดนี้ใครจะเห็นเออโอ้โอ้โอ้ติด ทำไมเขาไม่อยู่ข้างหน้าบ้านวะ มีเพื่อนออกมาแล้วเหรอ ทำไมเสียงมันยุกยิกยุกยิกยุกยิก เสียงจากไหนวะ ใต้ดินเหรอ ประตูนี้เปิดหรือยังเอ่ย อ๋อประตูนี้เปิดแล้ว แสดงว่าเมื่อกี้มีเพื่อนวิ่งออกมาข้างนอกครับ โอ้รู้งี้ผมเปิดประตูหลังดีกว่า เหมือน generator จะอยู่บ้านโรงนาฝั่งนู้นนะ ผมวิ่งไปเปิดเลยดีกว่า generator ฝั่งนู้น ไม่รู้ทันหรือเปล่า
Can't go this way.
อุ้ย มีเสียงกรีดร้องของ buddy น้อง Leland นั่นเอง เรียบร้อย เดี๋ยวนะตายสองคนแล้วเหรอ อีกคนแรกตายตอนไหนวะ โหผมเพิ่งเห็น re stamina ก่อน เดี๋ยวนั่ง re stamina แป๊บนึง โอเคไปเลย เตะเครื่องครับ เราเปิดไปกี่ประตูวะหกประตูมั้ง ใช้ lockpick ไปสี่อัน ไม่ดิสามอันเอง โอ้เพิ่งเวลหนึ่ง เขาจะมาด้วยอุ้ยมาแล้ว ตายแล้วตายแล้ว ชุดแดงซะด้วยเรา เราก็เด่นซะด้วย
I need to keep moving.
ไอเราก็เด่นซะด้วยเดี๋ยววิ่งฉีกมาทางนี้ก่อน ทีนี้ก็ว้าวุ่นเลย ว้าวุ่นเลยมากี่ตัววะ มาสองตัวปะ มีกุ๊กแน่ๆตัวหนึ่ง ผมจุกก่อน โอซิซี่ด้วย โหตัวปัญหา
All is one,
เล่นตรงไหนดีวะ
none, all
อุ้ยโต๊ะพังแล้วด้วยโอ้ my god
is one.
เดี๋ยวมาเล่นฝั่งนี้ก่อน ผมอาจจะต้องโดดบ่อเนี่ย ชิป เป่งและข้างหน้าไม่ได้ปลด
Good thing it's wildflower season.
เอ่ออาจจะต้องไปโดดบ่อข้างหน้าแทนครับ ฝั่งฝั่งซ้าย
Don't
โอ้เต็มเลย
come over here.
ใจเย็น อ้าว โอ้ยแสบ โดนตีสองที บวกกับ damage โดดบ่อ จะตายแล้ว
I don't know. Are there
ฮิวก่อนครับจังหวะนี้ จังหวะนี้ต้องฮีน ต้องฮีนก่อน โอเค โอ้ยกุ๊ก เฮ้ยกุ๊ก โอ้ยใจเย็น มีคนอยู่ข้างล่างด้วย ใครอะเลเตอร์เฟสเหรอ ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว เฮ้ยลบเอ้าเกือบตาย เกือบแตก เกือบแตกครับ โดดโดดโต๊ะไป โดดโต๊ะไป ข้างหน้ามีอีกตัวหนึ่ง โอ้ไหวอยู่ไหวอยู่ไหวอยู่ อุ้ยมันหลบทันนะยังไงวะเมื่อกี้ นึกว่าแตกแล้วนะ โอเค โอเคยังไงดี ไอ้กุ๊กมันก็แท็กไม่หยุด ไอ้กุ๊กมันก็แท็กไม่หยุด Leatherface ใจเย็นตายแล้วไอ้ไม่โดน อ๋อประตูประตูฟิวเปิด โอ้ขอบคุณครับขอบคุณสวรรค์ ไอ้ Leatherface มาตีผมไม่โดนผมอ๋อซิซี่มาอืม รอดเฉย อยู่ดีๆก็รอด เหมือนฟ้ามีตาเพื่อนเราทำหน้าที่ดีจัดเดี๋ยวขอนั่งเชียร์เพื่อนก่อนไหวปะเนี่ย ผมไม่ได้เพื่อนนี่ผมแตกอะน่ะ ซิซี่ลงมาแล้วอ่ะเมื่อกี้ มันพอจุกได้อยู่ถ้าถ้ามีคนเดียวอ่ะอันนี้มันสองคนไงแล้วอีกตัวหนึ่งเป็น Leatherface ด้วย ไหวไหมเพื่อน ผมพิมพ์บอกเพื่อนมาแล้วว่าประตูหน้าเปิด
Where's this go?
โอเคบอกเพื่อนละ เพื่อนจะได้มีทางเลือกนะ แต่ผมว่าเขาน่าจะออกฟิลอีกรอบปะ แต่ฆาตกรเต็มเลยข้างล่าง ไหวไหมเนี่ย สู้ๆเพื่อน เป็นกำลังใจให้ ต้องเปิดฟิลอีกรอบแล้วล่ะ ผมว่าเพื่อนรอด เพื่อนเป็นคนดีขนาดนี้เออลุยเลยวิ่งไปเพื่อน เดี๋ยวขวา มีใครเฝ้าเปล่า อุ้ย Leatherface เฝ้า Leatherface เฝ้า เอ้ยมันเดินเอียง <laughs> มันยืนไม่เต็มประตู สุดยอดถ้ามันยืนเต็มประตูเมื่อกี้มันออกไม่ได้นะมันดันยืนเอียงเฉยเลยโอเคก็ จี จี ครับผมมาเกมสอง Slaughterhouse ตอนนี้ไม่มีจูลี่ด้วย ผมเปลี่ยน skin แล้วไม่ไหวมันเด่นเกิน ขอเป็นสีแบบพอจะเนียนได้หน่อยนะเมื่อกี้มันแดงแบบ แดงได้ใจวัยรุ่นจัด ดิ้นมาก่อน ตอนนี้ผมเอามาเป็น perk ถอนกับดักนะ พอดีมันมีตัววางกับดักไม่เอามาเดี๋ยว เล่นยากครับ
Lead to the others.
เพราะว่าเราไม่ค่อยพกมีดกระดูกอยู่แล้วไง พูดถึงไม่ค่อยพกมีดกระดูกก็พกซะหน่อยสักอันหนึ่ง
This is nasty.
เอามาก่อน ต้นเกมเดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนกับพลิกล็อกทีหลัง ปู่ร้อง โอ้ หน้าไปชนเฉยเลย เราต้องเนียนที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับเราต้องทำหน้าที่ก่อน
Keep moving, Connie.
ข้างหน้ามี lockpick ไหมผมไม่มีด้วย lockpick น่าจะอยู่ตรงกลางกลาง map เดี๋ยวลองเดินมาดูฝั่งนี้ก่อนว่ามีหรือเปล่า ตรงนี้มีโต๊ะเล่นอยู่โอเคเดี๋ยวขอแต้มก่อน ว่างๆ ตัดกุ้งกิ้งเอาแต้มก่อน
Please
ที่จริงเล่น Connie มัน
don't hear me. Please.
ปั๊มเวลดีมากเลยนะความรู้สึกผมอะเพราะมันเปิดประตูค่อนข้างไวตาหนึ่งมันเปิดได้หลายบานอยู่แล้วถ้าแบบเล่นแบบ ตามสายจริงๆอะนะ ผมยังไม่ได้ lockpick เลยอะ lockpick น่าอยู่ข้างหน้าครับ ผลละข้างหน้าเสียงอย่างวุ่นวาย This is for Maria น่าจะมีการปักหลังกันเกิดขึ้น lockpick อยู่ตรง Leatherface อะเอ้ยหรือฝั่งนี้โอ้ยนี่ไงข้างหน้ามีอันนึง หยิบมาเลยครับสักอันหนึ่ง เผื่อเราไปไขประตูแล้ว perk เราทำงานนะจะได้ใช้ต่อได้ ขอเก็บมีดกระดูกไว้ป้องกันตัวเองสักสักอันแล้วกัน ข้างหน้าเปิดหรือยังจ้าข้างหน้าเปิดแล้ว เฮ้ยโอ้ยังไม่ได้ทำหน้าที่เลย ฝั่งนี้เปิดยัง ไปดูก่อน อ่าฝั่งนี้ยังไม่เปิด กุ๊ก แล้วเจอกุ๊กทุกเกม เปิดประตูนี้ก่อน หลังๆกุ๊กมันเริ่ม popular แล้ว มันเป็นตัว support ที่โคตรจะเก่งเลยนะความรู้สึกผมอะ เปิดไปครับประตูนี้ชิวๆไปเอา
Okay, let's see where this goes.
lockpick อีกอันหนึ่ง เหมือนเพื่อนจะจุกอยู่นะคนไม่กระดูกรัวๆเลย ผมทำหน้าที่ก่อน
Might fit in the door.
ประตูฝั่งนี้ไม่รู้เปิดหรือยังล่าสุดเปิดไปสองบานแล้วเอ้ยสามบานแล้ว ฝั่งนี้เปิดหรือยังจ๊ะ น่าจะเปิดแล้วมั้ง อ้าวเปิดแล้ว โอ้ได้เปิดบานเดียว ยังไม่ค่อยได้ใช้ perk เลย อุ๊ปู่ตื่น ปู่เวลหนึ่งปู่เวลหนึ่ง ต้องนิ่งก่อน
I have to find the others.
เพื่อความ safe ว่างๆครับไม่รู้ทำอะไร ตัดไอ้กุ้งกิ้งเล่น เอาแต้มหน่อย ผมว่าตานี้เพื่อนน่าจะขึ้นไปเอาวาวครับด่านนี้นี่ออกวาวง่ายสุดละ ปั๊มน้ำมันอยู่ข้างล่างไง
Come on.
ถ้าด่านอื่นปั๊มน้ำมันอยู่ข้างบน
Find something I can use.
อ๋อผมเดินดูประตูก่อน ตรงนี้เปิดแล้วโอ้ยกุ๊ก เฮ้ยจะขึ้นไปทำหน้าที่ก็ไม่ได้ขึ้นไอ้กุ๊กมันแท็กรัวๆ เหมือนกุ๊กจะเวลตันด้วย มาปะเนี่ย ว้าสองตัว ฮิกไฮฮิกไฮฮิกไฮ เพื่อนใส่วาวเมื่อกี้ได้ยินเสียงแวบๆสุดยอด สุดยอดเพื่อน เดี๋ยวรอ cover โหแล้วเพื่อนอยู่ตรงนี้กันหมดเลย กี่คนวะสามคนแล้วเนี่ย เปิดวาล์วแล้วครับตอนนี้เฮ้ยทำอะไรจับตูดเราเหรอคุณผู้ชมผมโดนแตะอ่าง เอ้เขามาหิวให้ <laughs> เอา perk heal มาแน่เลย ฮิวเพื่อนแล้วตัวเองได้ด้วย อู้อู้ ปักหลัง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  อย่ามายุ่งกับวาวอย่ามายุ่งกับวาว ปักหลังไปก่อน เดี๋ยวให้ Leland ทำหน้าที่ต่อผมวิ่งไปรอที่ปั๊มแล้วอย่างงี้ ตอนนี้ได้เปิดประตูประตูเดียวเอง เศร้าเลย น่าจะได้นะ Leland น่าจะ stun ต่อ ไปแล้วครับจังหวะนี้ ขึ้นบนแล้ว โอ๊ะ อะไรกันเนี่ยอย่าโอ๊ย โอ๊ย ใจเย็นคุณพ่อโอ๊ย โอ๊ยเหลือฮิตเดียวเหลือฮิตเดียวทันปะเนี่ยโอ้ my god โอ้ my god เอ้ยโอเค ฮิตสุดท้ายโหเกือบตาย ไอ้กุ๊กแม่งตีโคตรแรงเลยก็ถือว่ารอดอยู่ นึกว่าจะแตกเมื่อกี้แม่งตีแรงจัด สามทีเอง มาเชียร์เพื่อนก่อน สวยเพื่อนวิ่งเลย ชนไปเออ จำ โอ้ อ๋อเขามี perk เขามี perk หยดน้ำโอเคตัวนั้นรอดชัวร์ โอ้ยสบาย perk หยดน้ำเต็มไปหมด เออโอ้โห เป็นตัวอื่นแตกแล้วมั้งโชคดีที่เป็นแอนนานะเมื่อกี้ไม่งั้นน่าจะตายผมไม่ได้ทำหน้าที่เลยตานี้เปิดไปบานเดียวเองเอาจริงสายนี้ผมว่ามันดีมากเลยนะมันทำ objective ค่อนข้างไวครับเปิดประตูทีเผลอแป๊บเดียวแม่งเปิดจะหมด map อยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ข้อสำคัญคือต้องห้ามให้ฆาตกรเจอ perk ดูแลตัวเองไม่มีสัก perk แถม stat เราก็ไม่ได้อัพแบบ survive มาด้วยนะก็สำหรับวันนี้คงต้องจากลากันไปก่อนนะครับผมใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe pojjaman Channel ด้วยนะจ๊ะแล้วพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปจะเป็นอะไรเดี๋ยวไว้เจอกัน บ๊ายบาย